เลยครับ ตัดเลยครับ
เราจะไม่รอให้เสีย เวลานะคะเราจะตัดกันเลยนะคะ
ตัดต่อไม่รอแล้วนะ อุ้ยไม่เข้านานแค่ไหนแล้วรุ่นนี้
นานๆมาทีนะบอกเลย
กางเกงคาโก้ขาสั้นนะคะ นี่
oversize ปะ
over over big big ชอบ big big เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ
นี่แต่ใหญ่แต่เอ้ยแต่ใหญ่ แต่สะอาดใหญ่แต่สะอาด
งานสะอาด จัดโปรให้ลูกค้านะเธอ
จัดไปเธอ
สามพันเก้าพอ
ไม่มาก เธอใหม่มากเลยอ่ะตอนแรกไปดิกกี้ไปโชว์แพท
โอเอ็มจี เดินไปเลยจ้ะแพตตี้เดินเยอะๆจะได้ผอมๆโอ้โห ลูกค้าเอาออกไปเลย
รีวาย
สะอาดมากคุณพี่
อุ้ยใหม่อ่ะ
ใหม่สะอาดโชว์เลยจ้ารีวายตัวที่สองโอ้ยรีวิวส่งฟรีนะคะ
เกรด เอ แน่นอนไม่ต้องห่วงในสภาพนี้
อุ้ยแล้วเป็นเป็นมัน มันเป็นคาโก้ข้างหน้ามันเป็นอะไรทรงเด็กช่างเหรอ
อืม
มันเป็นทรงเด็กช่างอ่ะพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองตัวแล้วเนี่ยทรงเด็กช่าง
ความใหม่นี้ท่านได้แต่ใดมาทลายทหารเอาไป
โอ้โห
อุ้ยลายทหารเอาไป
ลูกหนึ่ง หกเจ็ดพันนะลายทหารเนี่ยคุณพี่
อุ้ยมันมาแบบใหม่ๆแบบนี้เลยอ่ะ
เออมาสะอาดมากเลยอะ นานๆมาทีนะคะเพราะฉะนั้นใครที่รอหรือใครที่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะจัดได้เลยแต่ขอเป็น big size นะคะ
โคลัมเบียอุ้ยน่ารัก
อุ้ยเนี่ยทรงไอ้นี่อีกแล้วคุณพี่ ทรงเด็กช่างนะคะ เออความแคมปิ้งนี้ อุ้ย ผ้าสะอาดสะอาดเลยอะแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ
ผ้าใหม่เลยแหละ เนี่ย
อุ้ยน่ารักมากเลยเนาะ
สวยอะงาน งานเป๊ะมาก
มินิมอลมากค่ะมินิมอลมากพี่จ๋า
outdoor ตัวนี้ outdoor
เอาดอเดินป่าอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่
อุ้ย Wrangler
จะทำอะไรเนี่ยแพท
Wrangler จ้ะ Wrangler ใครรับรีวิวส่งฟรีสวัสดีทุกท่านจ้า อุ้ย
อืม รีวายตัวนี้
อุ้ยเป็นไง โอ้โห
รีวายนะ
รีวาย คุณพี่
เนี่ยเดินป่า outdoor outdoor
กลัวใครไม่รู้ว่าใส่รีวายแล้วเป็นทหารอีกนะ
outdoor outdoor
เดี๋ยวเอาไปเรียงเลยนะเลย เอาดอเดินป่านะคะ จัดได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคุณพี่รุ่นนี้งานสะอาดเกรด A แล้วเราจัดโปรให้ สามพันเก้าร้อย นะคะ Dockers จ้า อุ้ย Dockers นี่ธรรมดา Dockers นี่เป็นงานแบบธรรมดาไปเลยนะ
อืม
เห็นจนเบื่อแล้วพี่ Aeropostale จ้า
มาเป็นแบบตับตับ
Mossimo
ใหม่ๆตับมาเป็นตับแบบนี้เลย
ตับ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 เลยเหรอ
สีส้มอ่ะ
โอ้โห โอ้โหลีกแล้ว คุณพี่ มาจ้า โอ้โห กลัวใครไม่รู้ วรี โอ้สวยจังเลย ฝากเลย แยกบรงแยกแบรนด์ขายนี่ กำไรบานหัวแตกเลยนะ
Mountain Mountain
เป็นต้องชอบแน่เลยเหมือนที่เอาอะไรเอาวางกางเกงสีเขียว
อืม
ทำไมชอบ อุ้ย Mountain
ชอบกางเกงสีเขียวมากไม่ยอมไปสักทีซื้อข้าว
Mountain จ้ะ
โคลัมเบียเนี่ย ใหม่จริงอ่ะ
สะอาดคุณพี่สะอาด
อืม
ใครขายจัดได้เลยนะ ราคาถูกๆพอนะคะ สามพันเก้าร้อยบาท อุ้ยโคลัมเบีย มีใครขายให้อีก
มันมาเป็นชุด
ว้าย เธอ Dickies เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งแล้วใช่
ยี่เออ
คุณพี่ Dickies ตัวที่สอง
ใหม่จริง
ไซส์เริ่มสี่สิบได้ไหมนี่
ไม่
มัน
ไซส์เริ่มสี่สิบนะ
ไม่ไม่ไม่
สามแปดนะเธอว่าแต่พี่ฉันก็เห็นนะสามแปด
อืม
สามแปดถึงเท่าไหร่
สี่สอง
อุ้ยเกินแพท
สี่สิบบวก
ฉันสี่สี่ฉันยังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้
คือ big size แน่นอนแหละ
big size นะคุณพี่นะ
อย่างเงี้ยประมาณสามแปด
มันเขียนว่าอะไรอะ ร้อยปอนด์ร้อย แอล บี เอส สี่สิบห้ากิโลนะคะ เดี๋ยวจะนับจำนวนตัวให้ คุ้มแน่นอนคุณพี่
ไปขายโอเวอร์เนาะ
อืม
เสื้อยืดตัวนี้ไปเนาะโอ้โห
คนไซส์ใหญ่ๆตามหาเสื้อผ้าใส่ยาก
อืม แล้วแพงด้วยนะคุณพี่ เวลาคนแบบไซส์ใหญ่เขาหาซื้อเสื้อผ้าเนาะแพงป่ะแพท
ได้ราคาได้ราคา
เวลาแพทซื้อนะ อ๋อเหรอ
ฉันนึกถึงฉันนึกถึงใครรู้ปะพี่ชายฉันเลยอะแบบ
โอ้โห ตัวนี้น่ารักมาก
แรงเลิก
แรงเลย
เดี๋ยวยีไลด้วยนะ
อืม
อ้าว Dickies เมื่อกี้ เรายังไม่ได้แยกเหรอ
แรงเลอร์นะเนี่ย
Dickies สองตัวละอุ้ยแพทอย่าเพิ่งลุก เอ้ยอย่าเพิ่งนั่ง Wrangler สองตัวติดไปเล ย อุ้ยเนี่ยเด็กช่างอีกแล้วคุณพี่
ไม่
มุกเธอก็ใส่ตัวนี้ไปเลยดิเวลาไป
ฉันชอบใหม่
<laughs> เวลาไปไหนนะ
กินบุฟเฟ่ต์ เต็มเต็มพุงอ๋อเหรอไม่ได้เหรอ แต่แจ็คเขาจะลดความอ้วนอยู่ก็
มามุกเขาจะรีวิวขาไซส์แล้วต่อไปเนี่ย อืม
คาไซส์ใหญ่อะ
ยังไงฉันก็ได้ลดอยู่แล้วเธอไม่ต้องห่วงฉัน
อุ้ยแพทอะ
มีความตั้งใจ
แรงเลอร์
ฉันมีความตั้งใจที่ฉันจะลด
กี่ปีแล้วสาวจะสาวจะลดอะ
ปีนี้เหรอปีหน้าจ้า
ปีหน้าค่อยลดละกันอะ
ต้องห่วงอะไรเลอร์
มาจ้ามาจ้า
โอ้โห Wrangler คุณพี
แรงเล่อร์
อุ้ย Wrangler อีกแล้วแพ
มาเครื่องติดแล้วเร็วนั่งไม่ลงแล้วกู
ท ไม่ต้องนั่งแล้ว
อุ้ยจอแดน
อุ้ยจอแดนเอาซิ มีใครให้ใหม่กว่านี้ไหมนะคะลูกค้าแล้ว ในราคา สามพันเก้าร้อย บาทเจอไหม จอแดนเหรออาแพทนี่จอแดน
จอแดน
อุ้ย Dockers เอาไป เอาไปรีดนิดเดียวพอคุณพี่ รีดนิดเดียวพอนะคะ ใหม่สะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนิดๆหน่อยๆโดยรวมนี่กำไร แน่นอนค่ะคุณพี่
รอบที่แล้วยังหมดเกลี้ยงเลยนะ
อุ้ยรีวิวไปรอบเดียวเนาะ
อืม
รีวิวไปรอบเดียวหมดเกลี้ยงเลย แล้วพี่หาคาโก้ที่ไหนอะเบอร์หนึ่งแล้วราคาเนี้ย
โปโลเธอ
ไม่มีนะคะ ไม่มีอู้โปโล
แรงเลอร์โอ้
โอ้โหแพทไม่ต้องนั่ง Wrangler อะแบรนด์ติดกันไปเลย อืม น่ารักสีมินิมอลงานเดินป่งเดินป่าเนี่ยคุณพี่
สายคงสายแคมป์จัดไป
สายแคมปิ้งนะคะ oversize
นั่งแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้ดูดิ สีแบบ สายแคมปิ้งมากเลยเนาะสีอะ โอ้โหใหม่มากเธอ
มุกอันนี้อ่านว่าแบรนด์อะไร
ดูดิคุณพี่ใหม่มาก
ไม่รู้อะดอ
คือเคยเห็นไหม
ฉันเคยเห็น
แต่ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร
นอติก้านอติก้า
แต่มันเป็นแบรนด์ สวยด้วย
ไซส์สามสิบแปดบวกเลยนะคุณพี่เป็น big size นะคะ
อเมริกัน
American Eagle Nautica โอ้ยแบรนด์นอกทั้งนั้น รีวิวดีไหมคะ
เป็นทรงช่างนะครับ กางเกงช่างอ่ะ เนี่ย ขอใหญ่นะคะแต่ถ้าใครที่อยากได้เป็นกางเกงคาโก้ขาสั้นที่เป็นไซส์รวมปกติ
ปกติ
ก็จะมีนะคะแต่ว่าราคาจะไม่เท่ากันนะ
ใช่ค่ะมีทุกอย่างคุณพี่โกดังเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทักมาเลย ลานจอดเครื่องบินฉันมีน้ำน้อยๆไหลออกมา
อันนี้สำหรับใครที่หาไซส์ใหญ่นะ เรามีกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มลูกค้าไซส์ใหญ่นะคะอันนี้ไงครับ
โอ้ยจัดได้เลยโปร สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า โอ้พี่แม่ยังไม่เสร็จเลย โอ เอ็ม จี
เมื่อกี้มี
ข้างล่างยังไม่ได้คัดออกเลยปะ
นอติก้าเอยอะไรเอยไม่ได้แยกออกไปเลยนะ
ป้ายอะไร พี่อาชิ
นี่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 
อันนี้จ้ะ
S E S E ป่ะ
ป้ายฟ้า เอส อี ค่ะ นี่คุณพี่ใครที่กำลังเข้ามาใหม่นะคะ
ไม่เหนือเอามา
นี่เรากำลังเรียงให้ดูว่าเราได้แบรนด์อะไรบ้างนะคะตอนนี้ เพราะฉะนั้นใครจะรับรีวิว รับได้ทุกตัวแล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ได้ Dickies ละสองตัวคุณพี่ มี Dickies Levi's Wrangler Polo Nautica อะไรอีก ลีอุ้ยมาครบ มาครบเลยจ้ะ
วางนะ จอแดนยังมีเลย
โอ้โหจอแดนเนี่ยพี่ดูดิ คือมันดำสนิทนะแต่ว่าในกล้องมันเป็น มันแสงเฉยอะคุณพี่ เนี่ยคือแบรนด์ดูดิ Wrangler หนึ่งสอง สามสี่ห้า Wrangler ห้า Nautica American นะคะ ลีสองค่ะ
โปโลเลยเต็มเลย
Dickies สองค่ะอุ้ย Wrangler มีอีกหกเจ็ด เจ็ดละ Wrangler เจ็ดโอ้ยพี่นับไม่ถ้วนไม่ถึกแล้ว คุณพี่จ๋านี่โคลัมบงโคลัมเบียมีหมดลายทหงทหารนะคะนี่โคลัมเบียเหมือนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเด็กช่างเหรอ
นี่ก็โคลัมเบีย สวยๆเลยเนี่ย
ทรงแคมปิ้งอ่ะคุณพี่
โคลัมเบีย
เดินป่าอะไรอย่างนี้นะคะใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยคุณพี่จ๋า สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ